สวัสดีค่ะทุกคนแพทเองนะคะ ช่อง Patty Supatcha ค่ะ คลิปนี้นะคะ ทุกคนแพทก็อยู่กับพัดลมทาวเวอร์ไร้ใบพัดจาก Zolele ค่ะ เหมาะกับคนที่กำลังมองหาพัดลมแต่งบ้านนะ หรือว่าปลอดภัยสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นที่แพทได้มารุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่มีหน้าจอ LED ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมา unbox กันนะคะ ว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะแล้วก็มาลองรีวิวการใช้งานกันดูค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ หาทางออกก่อน เราจะได้มาเป็นกล่องแบบนี้นะคะทุกคน นี่แพ็คมาอย่างดีชูเมส นี่ อันนี้ก็จะเป็นภายในกล่องของเขานะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ชึบ นี่ อันนี้จะเป็นฐานของเขานะคะ จะเป็นฐานตั้งเอามาประกบกันแบบนี้เนาะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือ แล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วยนะคะ เพราะเขาเป็นจอ LED เนาะ สามารถกดรีโมทได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็ดูดีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ฐานกันนะคะทุกคน นี่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราก็สามารถประกอบเองได้ นี่นะคะทุกคนด้านหลังไม่ยากนะ มันจะมีแกะด้านหลังให้เราเห็นอยู่นะคะ ว่าควรประกอบแบบไหนเนาะ ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับการประกอบพัดลมนะคะ ก็แค่เป็นการประกอบฐานเข้าไปก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็ดูดีแล้วนะคะทุกคน เสร็จสิ้นการ unbox นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะคะว่าการใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
พัดลมทาวเวอร์ไร้ใบพัดจาก Zolele นะคะ เขาก็พยายามออกแบบมาให้ทันสมัยแล้วก็เรียบง่ายที่สุดค่ะ เพื่อที่จะได้เข้ากับทุกพื้นที่ภายในบ้าน ไม่ว่าจะวางมุมไหนของบ้านก็สวยค่ะ และเสียงเงียบมากเลยนะ มาพร้อมกับจอ LED เขาเนี่ยจะโชว์โหมดต่างๆ ไอคอนที่อยู่บนแผงควบคุม โหมดแรกจะเป็นโหมดเปิดปิด โหมดต่อไปจะเป็นโหมดส่าย ซึ่งเขาก็จะส่ายช้าๆนะคะ ทุกคนไม่ได้แรงมากค่ะ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่ากำลังดีเลย เมื่อเราไม่อยากให้แสงจากจอ LED รบกวนเราก็สามารถใช้โหมดปิดหน้าจอได้ค่ะ ที่สำคัญสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ถึง 12 ชั่วโมง สะดวกสุดๆ และยังสามารถเพิ่มแรงลมได้ถึง 3 ระดับค่ะ ซึ่งเป็นแรงลมที่กำลังดีนะคะ ไม่ได้แรงจนเกินไปหรือว่าไม่ได้เบาจนเกินไปค่ะ และสิ่งที่ชอบมากๆนะคะ เขาเนี่ยสามารถใช้คู่กับรีโมทคอนโทรลได้ค่ะ เราสามารถ control เขาได้จากระยะไกลเลยนะคะ ปุ่มบนรีโมทคอนโทรลก็สามารถใช้งานง่ายเช่นเดียวกันค่ะ หน้าตาจะเหมือนกับบนแผงควบคุมเป๊ะเลยสำหรับช่องปล่อยลมนะคะ ก็มีความกว้างมากๆเลยนะ ทุกคนจะสามารถรับแรงลมได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ช่องอากาศเข้าเนี่ยก็ใหญ่มากเหมือนกันนะ ที่สำคัญนะคะ เขาก็จะมีเป็นที่จับให้เราด้วยนะคะ เหมาะมากๆเลยกับการที่เราจะหิ้วไปไหนมาไหนนะคะ เนื่องจากน้ำหนักเขาก็ไม่ได้เยอะมาก และตัวฐานที่เราเพิ่งประกอบไปนะคะ ก็แข็งแรงมากๆเลยนะ เขามีฐานที่กว้างนะคะ ทุกคนไม่ล้มง่ายๆค่ะ
หลังจากที่แพทได้ลองใช้งานพัดลมไปแล้วนะคะ แพทรู้สึกว่าสามารถใช้งานได้ง่ายนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยแพทชอบอะไรที่มีรีโมทนะคะทุกคนเพราะว่าบางทีเราก็ลุกลำบากใช่ไหมเราอาจจะต้องแบบเลี้ยง baby อยู่อุ้ม baby อยู่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่สามารถลุกไปควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆได้เดี๋ยวนั้นนะคะ ก็จะมีเป็นรีโมทนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่แพทชอบนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะเขาเนี่ยสามารถตั้งเวลาเปิดปิดล่วงหน้าได้ด้วยค่ะ สิ่งที่แพทชอบในเครื่องนี้นะคะ แน่นอนว่าความปลอดภัยนะคะ ทุกคนหลาย ๆ บ้านที่มีเด็กเล็กนะคะ ก็จะกังวลเรื่องการที่ลูกเอานิ้วแหย่พัดลมอะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็คือหมดกังวลไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นพัดลมไร้ใบพัดนะคะ และมีความเร็วถึง 3 ระดับด้วยกันนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือดีมากเลย ก็จะมีตั้งแต่ระดับ 1 2 3 ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะคะ เป็นลมที่กำลังดีนะคะ แล้วเขาก็สามารถหมุนได้ด้วยนะคะ เพื่อให้อากาศในภายในห้องของเราเนี่ยมันโฟลว์ขึ้นเนาะเหมาะกับการที่เราเนี่ยจะเปิดคู่กับเครื่องปรับอากาศในห้องเรานะคะ และที่สำคัญนะคะทุกคนพัดลมทาวเวอร์เนี่ยก็จะตอบโจทย์เรื่องการแต่งบ้านนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ชอบพัดลมที่แบบใบพัดกว้างๆแบบนี้นะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะตอบโจทย์แล้วก็วางมุมไหนของบ้านเนี่ยก็จะสวยมากๆเลยค่ะ น้ำหนักของเขาเนี่ยจะหนักแค่ 2.6 กิโลกรัมเท่านั้นนะคะนี่ทุกคนดูแพทยกได้นะ สามารถย้ายไปย้ายมาได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ ก็ยังอยากจะบอกอีกนะคะ เหมาะกับบ้านที่มีเด็กเล็ก หรือว่าเหมาะกับบ้านที่ต้องการเสียงเงียบๆเบาๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เสียงไม่ดังเลยทุกคน เสียงรบกวนของเขานะคะ ดังแค่ 30-47 เดซิเบลเท่านั้นเองค่ะ สิ่งที่แพทชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาเขาเนี่ยไม่แรงเลยนะคะ ทุกคนราคาอยู่ที่ 1,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนก็จะได้เจ้าพัดลมทาวเวอร์เครื่องนี้ไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาพัดลมทาวเวอร์อยู่นะ ก็สามารถไปสั่งซื้อตามกันได้นะคะ เดี๋ยวแพทจะแปะลิงก์ไว้ใน description นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แพทได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย